สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูมีปลาแห้งค่ะเนี่ย หนูได้ไปซื้อปลาแห้งมา2แพ็ค แล้วหนูก็จะมาทำน้ำพริกปลาแห้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ค่ะ อันดับแรกเราก็ ตั้งน้ำมันทอดปลาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดนิดแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทอดปลากันค่ะ หนูจะทอดทั้ง2แพ็คเลยค่ะ นี่ค่ะ พอน้ำมัน เริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาแห้งไปเลยค่ะ จริงๆปลาเราเอาไปอบก็ได้ค่ะ อบแล้วก็มาตำค่ะ แต่หนูจะเอามาทอดค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของใครของมันค่ะ นี่ค่ะ ทอดจนเขาเหลืองกรอบเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะตำ ให้มันละเอียดง่ายค่ะ ถ้าเกิดไม่กรอบมันจะเหนียวค่ะ ปลาชนิดนี้ค่ะ ที่หนูชอบเอามาแช่น้ำแล้วก็ใส่กับแกงไตปลาค่ะ เนื้อเขาจะฟูมากค่ะ และอร่อยค่ะ ต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ใน แกงไตปลาค่ะ ปลาชนิดนี้แหละค่ะ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ทอดจนกว่าจะหมดค่ะ อันนี้เราก็พักไว้ให้น้ำมันหยดไปข้างล่างค่ะ ป้องกันไม่ให้ข้างล่าง กระเด็นด้วยค่ะ ปลาข้างล่างที่เราทอด ไม่ให้กระเด็นค่ะ ส่วนอันนี้ก็ให้มันลงไปข้างล่างเลยค่ะ น้ำมัน เดี๋ยวหนูทอดเสร็จหมดก่อนแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเรารอให้ ปลาเขาแห้งก่อนค่ะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันให้เขากรอบก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอามาตำกันค่ะ ต่อขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็มา เนี่ยค่ะ น้ำมันแค่นี้พอค่ะ น้ำมันทอดปลานี่เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ โอ้ยหนูก็ลืมเปิดแก๊สแป๊บนึงค่ะ จากนั้นเราก็เอาพริกมาคั่วเลยค่ะ มาใส่ทอดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ทอดพริกค่ะ น้ำมันที่เหลือนี่ค่ะ เอามาทอด ให้เขากรอบค่ะ กลิ่นพริกตอนนี้ฉุนมากเลยค่ะ แต่ดีมีที่ตัว <laughs> ดีมีตัวดูดอากาศค่ะ กลัวคนอื่นจะแย่งพูดไง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยว เรามา นี่ค่ะ ตำกระเทียมเจียวค่ะ หนูจะซื้อกระเทียมเจียวสำเร็จแบบนี้มาค่ะ แล้วเราก็ อันนี้ก็มันก็ละเอียดอยู่แล้วค่ะ จริงๆไม่ต้องตำก็ได้ค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ตำให้เขาละเอียดนิดนึงค่ะ แต่ว่าหนูว่าแค่นี้ก็เพอร์เฟกต์แล้วนะคะ จริงๆไม่ต้องตำหรอก นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะดูค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็มาตักใส่ เสร็จแล้วกระเทียมเจียว ต่อไปหนูก็จะมาตำหอมเจียวค่ะ หอมเจียวก็เหมือนกันค่ะ หอมเจียวต้องตำค่ะนี่ค่ะ หอมเจียวหนูก็จะ ซื้อหอมเจียวสำเร็จเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นั่งตำกับพื้นค่ะ หอมเจียวต้องตำค่ะ เพราะว่า มัน ไม่ละเอียดเหมือนกระเทียมเจียวค่ะ เห็นแล้วอยากกิน หอยนางรมค่ะ หอมเจียว ตำแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วค่ะ นี่ แป๊บเดียวก็ละเอียดแล้ว นี่ค่ะ พอตำหอมเจียวเสร็จแล้วเราก็มาตัก ไว้ค่ะ ตักไว้ข้างๆกระเทียมเจียว นี่ค่ะ จากนั้นก็มาตำพริกค่ะ พริกทอดค่ะ ปลาเราจะมาตำทีหลังค่ะ เพราะว่าปลามันเยอะค่ะ เนื้อปลาเยอะ และอีกอย่างต้องทิ้งระยะเวลาให้เขากรอบก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาตำ มันถึงจะตำง่ายค่ะ กระเด็น นี่ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรอร่อยอร่อยอร่อยก็ต้องทำเองค่ะ ตัก นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ พริกทอด ทำเก็บไว้ได้กินนานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็มาตำเนื้อปลากันค่ะ นี่ค่ะปลา <laughs> นี่ค่ะ มันจะกรอบให้ไหมเนี่ย กรอบอยู่ค่ะ อ้าว หนูว่าจะไม่ใส่เนื้อปลาช่อน ปลาจิโกค่ะ ว่าจะเก็บไว้กิน นี่ค่ะ เสียงกรอบมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอเวลาตำแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาหนูก็จะตำประมาณนี้ค่ะ หนูจะเอาละเอียดมั่งแล้วก็ไม่ละเอียดมั่งค่ะ เพราะว่า เวลากินน้ำพริกอ่ะ หนูจะได้ กินเนื้อปลาไปด้วยค่ะ ตำไม่ละเอียดหมดนะคะเนี่ยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะเพื่อนๆบางคนที่ว่าชอบ ละเอียดเลยก็ตำละเอียดไปเลยหรือบางคนเอาไปปั่นก็ได้ค่ะแต่หนู จะเอาแบบละเอียดละเอียดกับไม่ละเอียดค่ะแบบ หยาบๆเพราะให้มันมีเนื้อปลาด้วยค่ะ เวลากินโดนเนื้อปลามันจะได้มีรสชาติค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับน้ำพริกกุ้งเสียบประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบละเอียดก็เอาไปปั่นหรือตำให้ละเอียดเลยก็ได้ค่ะ ยังเหลือเยอะ <laughs> เดี๋ยว ทำเก็บใส่กระปุกไว้กินนานๆค่ะ เวลาเราหิวกลับมาขี้เกียจทำกับข้าวเราก็หุงข้าวแล้วก็เอาน้ำพริกมาคลุกกินกับข้าวค่ะ เดี๋ยวหนูตำเสร็จแล้วไปเจอตอนผัดกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไป หนูก็จะใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ นิดเดียวค่ะ อันนี้คือหนูทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะหนูทำแบบสูตรที่หนูทำกินของหนูเองค่ะ สูตรใครสูตรมันค่ะ สูตรหนูเนี่ยก็คือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำตาลหนูก็จะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ และหนูก็จะไม่ใส่มะขามเปียกค่ะ สูตรใครสูตรมันค่ะถ้าเพื่อนๆกินสูตรไหนก็ทำสูตรนั้นเลยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่า น้ำมะขามเปียกเพื่อนๆใส่ได้ค่ะแต่อันนี้หนูไม่ใส่ค่ะเดี๋ยวแป๊บ ค่ะจากนั้นหนูก็เอา เนื้อปลาลงไป ผัดก่อนค่ะ เพราะว่า หนูอยากให้เนื้อปลามันกรอบกว่านี้อีกค่ะ เพราะว่าเนื้อปลาที่หนูใส่ลงไปเนี่ยคือ หนูตำไม่ละเอียดค่ะเพราะว่าหนูจะแบบว่า เนี่ยค่ะ เวลากินน้ำพริกมันจะได้มีรสชาติของได้กินเนื้อปลาด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เนื้อปลาเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะตำไม่ละเอียดเหมือนคนอื่นค่ะ บางคนก็เอาไปปั่นได้ค่ะ คั่วก่อนค่ะ เพราะทุกอย่างสุกหมดแล้ว ทุกอย่างสุกหมดแล้ว เราก็จะเก็บไว้กินได้นานค่ะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากจะกิน ใส่พวกมะขามเปียก พวก น้ำตาลเพื่อนๆก็ใส่ได้ค่ะ แต่หนูไม่กินค่ะ หนู ทำกินแบบฉบับที่หนูกินค่ะ ต่อจากนั้นก็มาพริกค่ะ หนูคิดว่า หนูใส่ไม่หมดหรอกค่ะ มันเยอะเกินค่ะพริก หรือว่าส่วนผสมเราก็เยอะ เอา เผ็ดก็เผ็ดค่ะ ถ้าเผ็ดหนูก็ไปฝากพี่ๆเขาละค่ะ นี่ค่ะ ทำคล้ายๆน้ำพริกกุ้งแห้งค่ะ ไอ้น้ำพริกกุ้งเสียบหรืออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์ไปให้พี่สาวกินค่ะ พี่สาวกับหลานมันก็กินไม่ค่อยเก่งเหมือนกันค่ะเผ็ด ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้า เรา ตำเนื้อปลาไม่ให้ละเอียดมันก็จะน่ากินค่ะ เพราะว่า เราจะได้รสชาติของ เวลากิน คลุกกับข้าวเราจะได้มีเนื้อปลาไว้เคี้ยวกินด้วยค่ะ ไม่ต้องไปตำละเอียดค่ะ อันนี้คือสูตรของหนูเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ละเอียดหมดเลยก็ไป ปั่นหรือไปตำให้ละเอียดเลยก็ได้ค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วค่ะ จากนั้นก็มาใส่ กระเทียม เจียวค่ะ แล้วก็หอมลงไปเลยค่ะ เสียดายเอามาไม่หมด <laughs> นี่ค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นขั้นตอนทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ ผัดแห้งๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องไปใส่น้ำมันเยิ้มๆนะคะ เวลาเราหิวข้าวมา หุงแต่ข้าวร้อนๆ แล้วก็มาคลุกกับ น้ำพริกเนี้ย สุดยอดเลยค่ะ คลุกกินกับข้าวร้อนๆเนาะ ไข่ต้ม ผัก นึกภาพให้เพื่อนๆเห็น <laughs> เดี๋ยวหนูขอปรุง ขอคนแป๊บหนึ่งให้มันร้อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูก็มาปรุงแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ เรามาปรุงรสกันค่ะ หนูก็ใส่แค่เกลือกับผงนัวแค่นั้นค่ะ เกลือเราก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่า เนื้อปลามีรสชาติเค็มอยู่แล้ว จากนั้นก็ผงนัวค่ะ ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชอบก็ใส่เยอะๆ <laughs> ยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ เอาแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อน คลิปนี้อาจจะยาวนะคะ แซ่บแล้วค่ะ หนูใส่แค่เกลือกับผงนัวเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวาน ก็ใส่น้ำตาล ถ้าชอบ มะขามเปียกก็ใส่มะขามเปียกได้ค่ะ แต่หนูไม่ใส่ค่ะ สูตรหนูคือกินแบบนี้ค่ะ ทำแบบกินเองค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย